สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักในเรื่องของการสร้าง Object ขึ้นมานะครับด้วยการใช้งานภาษา JAVA ครับเรามีการเรียนรู้ในเรื่องของการประกาศคลาสนะครับแล้วก็ Access Modifier เพื่อที่จะกำหนดการเข้าถึงคลาสของเรานะครับจากส่วนต่างๆ ซึ่ง Access Modifier ของ JAVA ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ private protected แล้วก็ public นะครับที่เราจะนิยมใช้กัน การประกาศเป็น public class ก็คือการที่ class test ศูนย์หนึ่ง นะครับ ชื่อของคลาสนี้สามารถที่จะเข้าถึงได้จากทุกคลาสนะครับ และทุกแพ็กเกจ ซึ่งภายในคลาสของเรานะครับ คือ class test ศูนย์หนึ่ง ครับ เราทำความรู้จักในเรื่องของการสร้าง Object นะครับ การสร้าง Object ของภาษา JAVA ครับ ก็จะใช้ keyword หรือว่าคำสั่ง new นะครับ new แล้วก็ตามด้วยชื่อคลาสนะครับ ในที่นี้ก็คือ class test ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ class test ศูนย์หนึ่ง ก็ประกอบไปด้วย attribute นะครับจำนวน สี่ ค่าก็คือ attribute name attribute color attribute gear แล้วก็ attribute is auto ส่วน string นะครับ integer แล้วก็ boolean นี่ก็คือประเภทของข้อมูลของ attribute เมื่อทำการ new นะครับ class test ศูนย์หนึ่ง นะครับ และภายในวงเล็บนี้ก็คือการเรียก constructor นั่นเองนะครับ ซึ่ง constructor ครับก็จะอยู่ในบรรทัดที่ แปด นะครับ แล้วก็ส่วนประกอบของ constructor เดี๋ยวเราจะได้ทำความรู้จักในคลิปถัดไปนะครับ เราสามารถที่จะส่งค่าหรือว่ากำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัว Object ได้นะครับจาก constructor รูปแบบการสร้าง Object ในตัวของภาษา JAVA ครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับข้างนะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับ ชื่อของตัวแปร Object นะครับ แล้วก็ประเภทข้อมูลของตัว Object นั้นๆนะครับ ซึ่งตัวแปรก็จะใช้อ้างอิงถึง Object ที่จะสร้างขึ้น เราก็จะเรียก C นี้ว่าเป็น Object Variable นะครับ หรือว่าตัวแปร Object ซึ่งตัวแปร Object นะครับ ก็จะต้องระบุประเภทของข้อมูลนะครับ หรือว่าเป็นตัวแปรของคลาสไหนนะครับ เป็นตัวแปรที่สร้างจากคลาสไหน หรือว่าเป็นมีประเภทข้อมูลเกี่ยวกับคลาสตัวไหนนะครับ จะต้องกำหนดประเภทข้อมูลให้กับตัวแปร Object ด้วย และนี่ก็คือการสร้างตัวแปร Object นะครับ ใช้ new นะครับ ตามด้วยชื่อของคลาสนะครับ แล้วก็มีวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ เราสามารถที่จะทำการกำหนดค่าให้กับ constructor ได้ หรือส่งค่าไปยัง constructor ได้ แล้วก็ประเภทข้อมูลของคลาสนะครับ แล้วก็เราจะได้ Object ไปใช้งานนั่นเองครับ ขอบคุณครับ